สวัสดีครับ อาจารย์ไม้เทวาพยากรณ์นะครับ วันนี้นะครับฮานอยนะครับ อาจารย์ เลขอาจารย์นะครับเด่นนะครับ แล้วก็รูดตามนี้เลยนะครับ อาจารย์จับวินให้ตามนี้นะครับ
เออ มีอะไรลูก เออ เป็นไรอ่ะ
นี่นะครับ
ทำไมมีอะไรรีบรีบธุระ เออ ที่อะไร ตลาดมาเผือก
นี่นะครับ ฝากติดตามอาจารย์นะครับที่ช่อง YouTube แล้วก็เพจนะครับ เพจนี้เลยนะครับ อาจารย์ไม้เทวาพยากรณ์ นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ชอบตัวไหนเล่นตัวนั้น อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับทุกคน